ครับสวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับหลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและที่เสียงที่ดีนะครับก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมาก อย่าลืมนะครับขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับมีผลต่อคุณภาพของเสียงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมนะครับเบื้องหลังแล้วก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับอย่าลืมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพของเสียง เรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์และช่วยครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติแล้วที่เสียงที่ดีนะครับเรามาดูครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างนะครับของเจ้าตัว body รถแล้วก็ตำแหน่ง ในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่ โดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับที่มากับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เวลาลำโพงทำงานครับก็มีการอัดอากาศใช่ไหมครับไอ้พวกพลาสติกพวกนี้ครับมันก็เกิดการสั่นกระพือเราเรียกว่าค่าพวก vibration นะ พวกนี้ครับเวลามันสั่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะสร้างความถี่หนึ่งเป็นความถี่ที่เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแบน eject ออกไปนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อลดค่าพวก vibration นะครับนี่ขั้นตอนนะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูในส่วนที่2ก็คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange สำหรับรถในบ้านเรานะครับ 80-90% นะครับตำแหน่งในการติดตั้งก็อยู่ในส่วนตัวประตู นะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพง ซึ่งโดยทั่วไปนะครับเพื่อนสมาชิกก็ เป้าหมายเจาะจงก็จะไปเลือกตัวลำโพงนะครับลำโพงยี่ห้อนู้นลำโพงยี่ห้อนี้แต่ไม่ได้คำนึงถึงวิธีการติดตั้งนะครับการติดตั้งก็เป็นการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆกี่ยุคกี่สมัยก็ติดตั้งกันในรูปแบบนี้นะครับโดยการนะครับใช้เจ้าตัว spacer ซึ่งเป็นรูปแบบสำเร็จเงี้ยถอดตัวนี้มานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเข้าไปในรูปแบบเดิมอย่างเงี้ยนะครับ การติดตั้งในรูปแบบเดิมแบบนี้นะครับไม่ว่าเพื่อนสมาชิกจะใช้ลำโพงยี่ห้อไหนค่ายไหนดีขนาดไหนนะครับการติดตั้งก็ออกมารูปแบบเดิมก็จะมีค่าแล้วเรียกว่าค่า incident ค่า incident คืออะไรก็คือการตกกระทบ นะครับเวลาติดตั้งลำโพงปุ๊บนะครับเวลาเราปิดประตูปุ๊บนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็มีการตกกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเป็นเบาะมันจะมีผลเรื่องของความต่างเฟส เพราะฉะนั้นทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้นำเทคนิคนะครับวันนี้ผมมีเป็นตัวไดแกรมมาประกอบให้เพื่อนสมาชิก นะครับจะได้เข้าใจนะครับนะฮะ นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะมีค่าพวกค่า incident ก็คือการตกกระทบมันจะมีผลเรื่องของความต่างเฟส นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident อย่าลืมนะครับเป้าหมายเราการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่าพวก incident พวกนี้นะครับหรือค่า reflection พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้โดยเฉพาะ นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดู ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่ โดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ดูงาน damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับบ่งบอกได้เลยนะครับว่าเราใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอน นะครับนอกจากที่เราจะได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อเคลิเบตนะครับมาทำการติดตั้ง ซึ่งมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับมันไม่จะเป็นเหล็กแผ่นเรียบๆมันจะมีรอยโค้งรอยเว้านะครับดูความยืดหยุ่นของแผ่น damp คาลิเบตนะครับยึดเกาะตามรอยโค้งรอยเว้านะครับจนขึ้นลายตัว body เราเห็น แล้วนอกจากนั้นนะครับเราจะได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว reinforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วดูการซับเสียง นะครับซับเสียงได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับ และนอกจากนั้นครับเรามาดูเทคนิคซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ ในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เรามีการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เพื่อเป็นการลดค่า incident นะครับนี่คือเทคนิคนะครับที่เพื่อนสมาชิกนะครับให้การตอบรับนะครับอย่างต่อเนื่องครับกับเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับและนอกจากนั้นครับเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive นะครับไม่มีการใช้กาวแปะนะครับยึดน็อตแน่นหนาครับแข็งแรงแน่นหนาพร้อมกับเห็นไหมครับนำเจ้าขั้ว terminal นะมาทำการเข้าขั้วสายเพื่อการลื่นไหลของกระแสได้ดี ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเราจะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพื่อง่ายต่อการสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆหลังจากที่เราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับเห็นไหมครับลองซูมใกล้ๆเห็นไหมครับ นี่คือตำแหน่งนะครับที่เราได้ทำการนะครับออกแบบติดตั้งในตัวชุดแผงฟิวส์นะฮะ มีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างตัวชุดแผงฟิวส์ครับเวลายึดจะแข็งแรงแน่นหนานะครับเวลารถมีการเคลื่อนตัวปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกิดการสั่นคลอนนะครับแล้วดูมาตรฐานในการวายสายนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเห็นไหมครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับพร้อมกับทำการสร้างเพจขึ้นมาใหม่ เพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัว sub box นะครับเวลายึดจะแข็งแรงแน่นหนานะครับแม่แรงอยู่เหมือนเดิมนะครับถุงเครื่องมือนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบรกกันดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ นะครับอย่าลืมนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถยนต์นะครับ เราไม่สามารถที่จะปรับนะครับย้ายตำแหน่งนะครับในการติดตั้งได้นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เราก็ได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อลดค่า incident นะครับพร้อมกับนะครับในการนะครับ set up เจ้าตัว processor นะครับวันนี้เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor ของทางค่าย Alpine นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ นะครับและประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่พร้อมกับทำการ cut off นะครับการทำงานของตัวลำโพง MidRange ชุดหน้า นะครับชุดหลังนะครับแล้วก็เจ้าตัว sub box ที่อยู่ทางด้านท้ายรถนะครับเรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับทำการติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเรายังได้ทำการนะครับ นำเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับไปทำการวัดค่า RTA นะฮะเพื่อมาทำการแก้ไขระบบอะคูสติกในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ครับ ก็เป็นที่ทราบดีนะครับรถแต่ละรุ่นนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับโครงสร้าง body การออกแบบแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีผลเรื่องของระบบอะคูสติกในรถเราก็ได้ทำการแก้ไขนะครับหลังจากที่เราทำการนะครับแก้ไขพร้อมกับทำการ cut off นะครับ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นเสียงคนร้องชัดๆนะครับปลายแหลมพิ้วนะครับได้ soundstage นะครับอยู่บน dashboard และที่ประเด็นสำคัญนะครับ เพื่อนสมาชิกนะครับจะนั่งตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับ จะได้มิติและวิธีเสียงเป็นมิติเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะครับ ได้ soundstage ครับอยู่บน dashboard นะครับ เดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
Well, go make your next choice be your best choice. And if you're looking for a boy with a voice, well, baby, I'm single. Are you in the mood for some dude? Are you in the mood to be subdued? Or would you rather just mingle? Let's get seven to go then. Or let us jet set, we'll be like the Jetsons. You can be Jane, my wife. Should I marry Jane tonight? See, I would if I could. I'll do anything spontaneously. We can keep chilling like ice cream filling. We can be cool in the gang if you'd rather hang. Ain't no thing, I can be look cool.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังกันครับ การถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะครับ เสียงคนร้องนะโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพิ้วนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นที่ทราบดีนะครับ ในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ แค่พูดว่าเสียงดีอย่างเดียวไม่พอนะครับ เราต้องมาชมนะครับ เบื้องหลังและขั้นตอนนะครับ ในการออกแบบติดตั้ง นะครับ ว่าติดตั้งแบบไหนนะครับ ให้ได้มิติแล้วทีเสียงที่ดี การไวสายแบบไหนนะครับ การออกแบบติดตั้งเจ้าตัวซับ นะครับ ติดตั้งแบบไหนถึงได้มิติและพลังเบสที่ดีนะครับ เราก็ได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ สำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับงบประมาณไม่สูงมากนะครับได้รับการติดตั้งออกแบบที่นะครับได้มาตรฐานนะครับก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับขอมีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ